จังหวัดสงขลาค่ะ ท่านผู้กำกับการนะคะเรียกว่าใจป้ำค่ะทำประกันนะคะโควิดให้กับตำรวจในโรงพักนะคะเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ซึ่งทางด้านพันตำรวจเอกพงษ์พสิทธิ์ทองด้วงค่ะ ผู้กำกับการโรงพักบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ ควักเงินส่วนตัวจำนวนหนึ่งค่ะ ซื้อประกันโควิดมอบให้กับตำรวจของโรงพักบางกล่ำจำนวน 85 นาย แล้วก็รวมไปถึงตำรวจที่มาฝึกงานอีก 11 นาย รวมทั้งสิ้น 96 นายค่ะ โดยมีทุนประกันให้คนละ 50,000 บาท เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับตำรวจทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงการระบาดของโควิด-19 ซึ่งในส่วนของอำเภอบางกล่ำนะคะพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดรักษาตัว 17 คน ซึ่งอยู่ในลำดับ 3 ของจังหวัดสงขลาทำให้ทางตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางความเสี่ยง ทั้งผู้ที่มาใช้บริการในห้องพัก ขอไปค่ะบนโรงพัก แล้วก็การออกไปดูแลพื้นที่กับพี่น้องประชาชน นอกจากนี้นะคะทางด้านนางสาวสุภาพรกำเนิดผลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ยังได้มอบวัสดุอุปกรณ์นะคะทางการแพทย์ และเวชภัณฑ์อย่างเจลล้างมือ ถุงมือยางแอลกอฮอล์และก็ชุดอุปกรณ์ป้องกัน PPE ให้กับสาธารณสุขอำเภอบางกล่ำเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อีกด้วยค่ะ ซึ่งภาพรวมในพื้นที่นะคะของขวัญกำลังใจของพี่น้องประชาชนก็ยังคงมีขวัญกำลังใจในการอยู่ดำรงชีวิตรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจในโรงพักด้วยค่ะ